แต่เราไม่ว่าหรอกเนี่ย น็อตสามตัวแน่นแล้วครับเออ อันนี้แน่นแล้วนะ อันนี้ก็แน่นแล้วอันนี้ขันที่หลังนะครับใส่ลูกหมากบนให้ได้ก่อนแล้วขันที่หลังน็อตโช้คแน่นแล้วครับ อันนี้แน่นแล้วอันนี้รัดให้ นี่เจ้าของรถให้ค่าแรงนะค่ารัดสายรัดแต่บอกบอกไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คิดตังค์ เดี๋ยวตั้งศูนย์ครับอืม
ยังเงยเยอะนะเลยหนึ่งสองสาม
<laughs>
อุ้ยเห็นแล้วปวดหัวเลย
โอ้โห มีนักเลงมากวนครับไปจอดรถขวางหน้าร้านอีกโอ้ย
เท่าแก่บ้านนาลงมาลงมา
นี่จอดรถขวางหน้าร้านครับ
เท่าแก่บ้านนาลงมาเลยรู้จักกัน
น่ากลัวมากครับ เออพอมีเงินล้านไม่รู้จักเรานะไอตอนจนนี่มาทุกวันระวังนะระวังระวังไว้
กดเงินล้าน
ลงมาสิลงมาผมมีกล้องอ่ะลงมาสิ เออเดี๋ยวมีเรื่องแน่แหมส่งตำราให้เรา เออรูปเนี่ยรูปรูปโป้เต็มโทรศัพท์เลยอ่ะโอ้ยคนเรา อะไรจะเล่ามกขนาดนั้น นี่แน่นแล้วเนี่ย
ตอนมีแรง
แน่นแล้วนะแน่นแล้วครับเออแน่นแล้วครับ เนี่ยมีนักเลงมากวนครับ อืม โอเคเดี๋ยวใส่ล้อครับ เอ่อยกเสื้อดูก่อน โอ้มีนักเลงมากวนครับ เอ่อ
ไม่ใกล้กล้อง